ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมพัฒนา หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองเบตง ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาเมืองเบตง จึงสรุปโครงการและกิจกรรมประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ดังนี้ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอำเภอเบตง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้ออกตรวจและให้คำแนะนำร้านค้าตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคโควิด สิบเก้า เพื่อลดการติดเชื้อและควบคุมโรคต่อไป หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสกุลเล็งละกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง เป็นประธานจุดธูปเทียน ในเทศกาลถือศีลกินเจ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดกวนอิม อำเภอเบตง นอกจากนี้ นายสกุลเล็งละกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ เข้าร่วมประชุมมอบนโยบาย และชี้แจงข้อราชการสำคัญ ผ่านระบบวีดิทัศน์ทางไกล โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานการประชุมในครั้งนี้ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสกุลเล็งละกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ล้างตลาดสดเทศบาลเมืองเบตง เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เนื่องจากตลาดสดเป็นสถานที่ที่มีการรวมกลุ่มกันของประชาชนเป็นจำนวนมาก และมีความแออัด นอกจากนี้ นายสกุลเล็งละกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการ ลงพื้นที่ชุมชนกะแปะฮูลู เพื่อรับฟังปัญหาความเดือดร้อน ซึ่งพบว่ามักจะเกิดเหตุน้ำท่วมบ้านเรือน บริเวณที่ติดกับคูคลองระบายน้ำ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองเบตง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตลาดสดเทศบาลเมืองเบตง เพื่อทำการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กับผู้ประกอบการในตลาดสดเทศบาลเมืองเบตง ประมาณ สองร้อย คน เพื่อเป็นการค้นหาเชิงรุก โดยได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอเบตง มาตรวจหาเชื้อในครั้งนี้ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสกุลเล็งละกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลเมืองเบตง หัวหน้าส่วนราชการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเบตง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสิโรรสยะลา ผู้นำชุมชน และชาวบ้านในเขตเทศบาลเมืองเบตง ได้ร่วมประชุมประชาคม รับฟังความคิดเห็นของประชาชน กรณีการใช้โรงแรมการ์เด้นวิวเบตง เป็นโรงพยาบาลสนาม ในรูปแบบฮอสพิเทล เพื่อใช้ดูแลผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพัน สิบเก้า สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสกุลเล็งละกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง และเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่วัดพุทธาธิวาส พระอารามหลวง เพื่อทำการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กับพระสงฆ์ เพื่อเป็นการเฝ้าระวัง และการคัดกรองควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งการตรวจในครั้งนี้ปรากฏว่าผลเป็นลบทั้งหมด สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอาลีดูดิง รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตง ร่วมกับอำเภอเบตง ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ ออกแจกน้ำสมุนไพร ต้านภัยโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนในเขตเทศบาล สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสกุลเล็งละกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมมอบห้องน้ำให้กับผู้ป่วยติดเตียง ในพื้นที่ชุมชนกะแป๊กตอนอก นอกจากนี้ นายกเทศมนตรีเมืองเบตง ยังได้ลงพื้นที่สำรวจพื้นที่ก่อสร้างถนน คสล หลังโรงเรียนเทศบาลสอง ตรวจเยี่ยมคนพิการ และกลุ่มแม่บ้านทำขนม กาแป๊กตอนอกอีกด้วย สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสกุลเล็งละกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล และเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่ตลาดสดเทศบาลเมืองเบตง เพื่อทำการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ครั้งที่สอง ให้กับผู้ประกอบการในตลาดสดเทศบาลเมืองเบตง สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสกุลเล็งละกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองเบตง หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมรับการประเมินเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืน ในระดับประเทศ เพื่อแสดงออกถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาการทำงานของทุกหน่วยงาน ให้สามารถบริการประชาชนได้อย่างครอบคลุม และทั่วถึงบนพื้นฐานทรัพยากรที่มีอยู่ และคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของท้องถิ่น สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองเบตง พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และภาคเอกชน เข้ามอบสเปรย์แอลกอฮอล์สำหรับล้างมือให้กับพ่อค้าแม่ค้า และประชาชนที่เข้ามาใช้บริการในตลาดสดเทศบาลเมืองเบตง เพื่อใช้ป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองเบตง ลงพื้นที่ตรวจความพร้อมในการตั้งจุดคัดกรอง ผู้ที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่อำเภอเบตง ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายจรัญจันทิพย์ รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตง พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดศูนย์บริการฉีดวัคซีน ในการตั้งจุดคัดกรองผู้ที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่อำเภอเบตง โดยจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนอย่างน้อยหนึ่งเข็ม และให้แสดงหลักฐานการฉีดวัคซีน ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ณ ป้อมสอร ทางเข้าเมืองเบตง ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลเมืองเบตง เพื่อจัดทำแผนพัฒนาเมืองเบตง สำหรับการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน และสนองต่อความต้องการของประชาชนในเขตเทศบาลเมืองเบตง ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองเบตง ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล ลงพื้นที่บริเวณด่านตรวจคนเข้าเมือง เพื่อแก้ปัญหาดินสไลด์ เนื่องจากช่วงที่ผ่านมามีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง ทำให้ดินอุ้มน้ำ และทำให้เกิดดินสไลด์ลงมา บริเวณทางเข้าด่านไทย มาเลเซีย และทำให้รถที่บรรทุกสินค้าเข้าออก ระหว่างไทยมาเลเซีย เดินทางเป็นไปด้วยความลำบาก สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และภาคประชาชน ร่วมขุดลอกคลอง เพื่อทำน้ำประปาภูเขา นำมาใช้ในกิจกรรมทางการเกษตร ตลอดจนใช้อุปโภคบริโภคต่อไป ณ สวนแปะหลิม นอกจากนี้ นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าช่วยเหลือร้านค้า บ้านเรือนประชาชนที่ถูกน้ำท่วมฉับพลัน ในหลายพื้นที่ หลังจากเกิดฝนตกหนักติดต่อกันหลายชั่วโมง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกสภาเทศบาล และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ซอยสโมสร และอีกหลายๆพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วม เพื่อเร่งแก้ไขปัญหา และช่วยเหลือประชาชนโดยเร็วที่สุด พร้อมทั้งลงพื้นที่ชุมชนตะโก เพื่อตรวจสอบความเสียหายของตลิ่ง หลังมัสยิดตะโก ซึ่งถูกน้ำกัดเซาะพังทลาย หลังจากเกิดฝนตกหนักเมื่อวานที่ผ่านมา และลงพื้นที่ชุมชนจารอกางา เพื่อตรวจสอบความเสียหาย และเร่งหาวิธีแก้ไขโดยเร็วที่สุด ทั้งนี้งานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองเบตง ลงพื้นที่ฉีดล้างโคลน เนื่องจากเกิดฝนตกหนักติดต่อกันหลายชั่วโมง เพื่อให้ประชาชนสามารถใช้รถใช้ถนนได้ตามปกติ